มันจะไปคิดว่าจะลองนะเอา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 สั่งเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ครับท่านผู้ชม
นี่มาตามปูจอมปลวกนะฮะ
สิบหกเนาะ ทางไงเดี๋ยวทางไงบวกว่าทางหน่อย มาผ่านมาอัดไว้ในเตียกมือไว้ปิดทางไงไว้เป็นทางหน่อย
เอาท่านผู้ชมครับ รับชมตองหมดครับพี่น้อง
สิบหกเนาะ
ค่ะ
ครับปู
นี่
นี่ตัวยังไง
เออเป็นลายมือปูดีกว่า
อ่าให้เพิ่นจับเอาก็ได้เนาะปูเนาะ
อัน นี่ละตัว
ค่ะ
อืม
ตัวตัววิ่งก็วิ่งหกอยู่เลยเนี่ยนะเนี่ย
อ่าวิ่งหก
ค่ะ
ค่ะ
วิ่งหกบนนี่นะ
อ่า
เนี่ย
เด่นเด่น
เล่นเลยเม็ดเดียวพร้อม
โอ้
อืม
จับคู่โหลดปัวถ้าไปพร้อมกัน
จับคู่กันอยู่นี่แหละตารางนี่แหละ
อ่าอ่าอืมนั่นแหละ
จับกูในตารางเอานาลา
อ่านั่นในร่างเอา
เอออยู่อยู่ในนี่
แม่นบ่
อ่าอ่า
มาเขียวมาเขียนกัน
มีเลขอยู่นี่ มันจะมีบทรางเลย
โอ้
ก็เผื่อมาสามตัวคืองวดอันห้าแปดสามอ่ะ
อ่า อ่า อืม
นั่น
คือเมื่อกี้นี่มันน็อกซื้อเลขกันนะไม่ใช่เขาบอกขนาดผมกันได้เจ็ดสามมาแปดสามตัวเก่านั่นน่ะ
ค่ะ
โอ้ค่ะ
ค่ะ
เขาจ้างเจ็ดไว้เขาจ้างเจ็ดหนี
ค่ะ ก็จะเป็นหกห้าหกเจ็ดหกสามหกสองหกหนึ่ง
หกหนึ่งอ่ะแล้ว
หกนี่ก็จะวิ่งแล้วนะน่า
ค่ะ กลับใส่ได้เลยหกห้าหกเจ็ด
อยู่ในนี่
หกสามหกหนึ่งหกสอง
เอออยู่ในนี่เลขอ่ะ
นะฮะ
ที่ชัวนี่นี่คือเก่า
หกสามเด้องาม
ถึงแน่นอนเล่นบ่
ล็อกล็อกมาอยู่นี่นี่บ่พิจักล็อกพิจักหมดเลยเห็นมานี่อะ
แต่แต่ว่าเลข
คือเมื่อกี้กับเขามันว่าเบาเท่า
ที่ไก่มันออกหกสามสามหกตัว
แม่นบอก
แม่นบ่ฮะ
สามแปดแปดสามแล้วก็สามหก
เอาปูบ่จับไม่เดือน
สามหก
แม่น
จับด้วยค่ะ
นี่นี่
ห่วยจับให้รุ่นแล้วเนาะ
เออไม่เดือนจับเลยค่ะ
นี่
ไม่เดือนจับเลย
นี่นี่นี่
จังสีไง
แมนค่ะ
เอาแต่หกไปลักลวดแล้วเนาะ
อ่าหกเป็นลักเลย
อ่าครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะงวดที่แล้วนะหมอปูนั่น
แม่น
เอามีให้เปรียบเทียบให้เบิ่งพร้อม
หกสิบแปด
อืม
นี่ผมมาจับตานี่นะสี่เจ็ดสี่เจ็ดสองนี่นะสามเจ็ดสองนี่นะ
แม่น
งวดที่แล้ว
สี่เจ็ดสอง
ที่แล้ว
ค่ะ
มาเทียได้นี่นะมันก็มาสามเจ็ดสอง
ค่ะ
สามจุดสอง
นี่นะ มานี่ผมมาเจ็ดแปดสามออกแล้วบ่
ค่ะ
ผมเลยให้ได้เจ็ดสองนี่นะเจ็ดสองอันนี้เจ็ดเด้อนี่นี่สองนี่เจ็ดสอง
สามหกหนึ่งแล้ว อันเป็นเฮ็ดครึ่งงวดที่แล้วก็สิสามหกหนึ่งแล้วนี่
มันเจ็ดสองกับเจ็ดสามที่นะมันก็มาก็มาได้เจ็ดเจ็ดสามบาทมันแปดมันยั่งนี่แปดมันก็เข้าเจ็ดนี่ว่าแปดมากเลยมันแปดสามนี่เด้เลยสามสองสามนี่เด้
มาล่างล่างบนตัวนี้นี่
เอ้นั่นนั่นน่ะ
ตารางปูไหม
แม่นบ่
มันก็จะมาสูตรนี่ได้คือกันมีคือกัน
นั่นหันคือกันกับสิสามหกหนึ่งล่ะฟังนี่
อันนี้ อันนี้งวดก้อน อันนี้งวดนี้
ค่ะ อ๋ อันนี้งวดนี้เต้
แสดงว่าสามห้าสามหกก็เรียนได้ตัวนี้
เพื่อเฮาติดกับหลักเข้าอยู่ดิ
เออ
เออ
สาม
เดี๋ยวเบิ่ง
สา
ห้าสาม
ได้ว่า
มหาสาม
หกก็เรียน
เนี่ย
หนึ่งกัน
สาม
ได้
แล้ว
หนึ่งไข่ก็ได้
สามห้าสามหกก็เรียน
อืม
สามหาสามหนึ่งเลขไม่เดือนสกาวเนาะค่ะ
ได้ตัวนี้เรียก
เนาะแอนบอก
ที่งวดก้อนในพูดหนึ่งงวดหยังอันงวดงวดก้อนเบ้าดอกหยังก็หรองวดก้อนเอาไปอัน
แม่นแล้วสามหนึ่ง
งวดก้อนใน
ห้าห้าแปดอัน
ห้าแปดสาม
ห้าแปดสามค่ะ
ห้าแปดสามบ่
แปดสาม
ค่ะ
ผลไล่หอดสองรอบให้เบิ่งเนาะ
สองรอบไปเบิง
นะฮะ
เบิ่งมันสิมาจังไหนจังซี่นะ
ผู้นี้ได้
ห้าแปดสามเนาะ
มาจากทางไหนวะไอ้เลขกันเด่นเดียนนี่ไหมฮะ
ห้าแปดสาม
ที่เด่นเด่นๆนะฮะนะ เขามารับชมรับฟังอย่าลืม
เป็นไปในสมุดบ่มันอยู่ในนี้
กดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ใดสนใจครีมทักไล่เขามาหนึ่งพันสามร้อยบาทแล้วก็แคลเซียมกระปุกละห้าร้อยห้าสิบนะฮะห้าร้อย
อยู่ในเด็กปู
เจ็ด
ห้าสิบ
แปดเก้า
เป็นไงพี่
ต่อทำงานกับเบาวทอปานกับเบานักเรียนเนาะ
สาม
นักเรียนหรือ
นี่ดิ
สี่
คุณครูบุเป็นคุณครูแล้ว
นี่นี่นี่
ห้านี่แม่นบ่
นี่ นี่เลย
ค่ะ
บาทนี้ผมมาจับแค่ตัวนี้ จับตัวเดียวนี่นะนี่ผมมาจับสี่แปดสามนี่นะผมมาจับสี่แปดสามแม่นบ่บาทนี้ห้าแปดสามผมมาจับนี่แหละ ผมหาหาแปดสามผมมาจับ ผมมาจับแค่สี่แปดสามนี่แหละ
โอ
มันผมก็มาให้ผ้มก็มาให้สี่แปดสามแปดง่ายๆซ้ำนี่นะมานี่ผมมาจับห้าแปดสามนี่นะนี่มันออกห้าแปดสามคือกันนี่นี่เมดเด็กของวัน
อืม
เจ็ดแปดเก้าสามสี่ห้าแม่น
งวดก้อนที่นี่
ครับอืม
แมน งวดสิบหกในที่ปูให้สี่แปดสามสามแปดสี่อยู่ในล็อกนี่ของปูเลยมันออก
มันออกหาแปดสาม
ผม
หาแปดสาม
ผมให้ไปอัน
เรียกกัน
สามแปดที่สี่แปดสามอ่ะ
นอกตารางปูนมันเข้าล่างบนตัวนี่
ปูว่า ปูว่าสามแปดมันดัง
เข้าแล้ว
เข้าล่าง
อันนี้
ปูก็เลย
บนตลอด
งวดสิบหก
เปลี่ยนเป็นสี่แปดให้
ตัวนี้
เออนั่นแหละนั่นแหละ
งวดน่ะ มันดังแห้งปูปล่อยให้เลยสามแปดต่องวดเลย
อืม
แสดงว่าล่างบนมันก็อยู่ตารางนี่ตัวนี้สันนี่
เพื่อนจับคู่ที่ถืออยู่ดิ
แต่ที่นี่นี่เรียกจับคู่ได้แต่ว่าผมวิ่งหกไปแล้วเนี่ยนะ
หก
อืม
หกสาม
หกสามหกหนึ่ง
ห่วย
งามเลยหกสาม
แต่ว่าขันมันขันมาตีเป็นตารางสิเขาก็สิตียังไง
แต่ คัน คันชุดชุดเทียแมนบอ
ตีตามตารางคือเพิ่นก็จะเป็นแล้ว
ก็จะเป็นคันคันมันออกนี่เนาะจับแปดนี่เนาะนี่ไหม
ชุดเทีย ชุดเทียเบอร์จับตารางให้น่ะนะ กูเทียเขียนในโลด
จับแปดนี่ไหม
มันมากกว่านี้ผม
เพิ่นขึ้นมาแตาสาม
แปดมันก็เป็นแปดสามมันออกแปดสามเนาะวันที่แล้วอันนี้ก็
มาแบบนี้มันมามือนี้งวนี้ผม
หกหนึ่งหกสาม
ผมผมผมเขียนตารางให้
หกสองหกสามก็ได้
เมื่อเมื่อเมื่อก่อนผมเขียนในเลยอะนะมันมันงวดนี้มันตารางเลยอะนะ
อืม
งามเลยปูเนี่ยสามหาสามหกมันได้แบบตัวนี้
จับคู่กับอะไรตัวดอก นะฮะ
มันบ่หลายตัวจะจับคู่กันได้นี่นะเลขบ่กี่หาง
เดี๋ยวเขาจังที่บ้านเบิง
เดี๋ยวจะมาเอาไม้เพิ่นเสียบ่ให้ผมเพิ่นได้ว่ารับปากคนไว้เรา
ค่ะ เดี๋ยวเขาจังมาเอาใหม่แต่ว่าจริง
อันนี้วิ่งไปก่อนนะนะ
ๆแล้วเนี่ย ให้ FC เอาไปเบิ่งที่จะหน้าเบิ่งว่าเป็นหกห้าได้หกเจ็ดได้หกดึงได้หกสองได้หกสามได้
เออ
แต่ว่าเดอะสเกลสิมาตามให้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าจับคู่ให้ตัวใด
อืม จังจังมาไหมมาไก่หรอปันบางนี่นะ
เนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาในก็บ่พ่อปูจะเทียนนี่แล้วเนาะฮะเนาะ
คอยมาตามไม่เนาะค่ะ ปูเพิ่นก็ปล่อยแค่เด็กวิ่งเนาะแล้วก็
อืมนี่ไปก่อนมันหลายมืออยู่ดอก
ค่ะ
ค่ะ
ให้ FC ไปที่ไปก่อนกันไปมันสิเดี๋ยวมันว่าเจ้าซื้อบ่ได้แล้วนะ
ไก่สิฮอดมือคอยมาย้ำอีกเที่ยนึงว่าปูเพิ่นจะปล่อยคู่ตัวใดเนาะค่ะเนาะ
ผู้กับสิบอน ให้เป็นปริศนาเนี่ยบ่
แต่พิจารณาก็หกก็ได้ยืนอยู่
นะ
หก
กลางหมู่นั่น
จะหกให้แล้วเด้ๆหกลักทิพพร้อมนั่นน่ะ
อ๋อ
หกหลักสิบ
ลักซิบนี่
เออ
อืม
ก็
บอกนั่นไงว่าลักซิบเนี่ย
อืม
เออลักทิพหกลักทิพพร้อม
หลักสิบอ่ะ
นี่หกหลักสิบ
อืมให้ลักทิพ ลักหน่วยยังมาใส่ก็ได้บาดเนี่ยนี่นั่นน่ะสนั่นน่ะ มันก็มีบ่กี่ตัวนี่แม่นบ่
จับคู่ให้เด่นเด่นหลดปูตัวเดียวเลยนี่
บ่บ่บ่อย่าสิ
เดี๋ยวใจเย็นๆใจเย็นๆ
ไม่ไม่
ขอได้ดิอย่าสะเกาอัน
ฮะ
เพิ่น
เฮามาขอได้บ่ได้มาคู
เอาพระในใส่เขามาคูนี่นี่
เอาใจเย็นๆเนาะค่ะเนาะใจเย็นๆเนาะ
โยมโยมแม่มันจะว่าให้
เอา ค่ะ เดี๋ยวไกลๆมือจะมาตามให้อีกเนาะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
อ่า มันนี้มัน
ที่เจ็ด
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ที่เจ็ด
ท่านนี่โคกระเครื่องข้าง
นกปู
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
เอาเลขวิ่งไปก่อนนะคะเนาะ
มันนี่หาบ่ได้คืองวดก่อนปูมันหายาก
แมน
เมื่อเมื่อก่อนปล่อยก็ปล่อยไปก็เจ้าซื้อบ่
เด้
แมน
ได้
ลอตเตอรี่เขาเก็บไว้ติ
ค่ะซื้อบ่ได้เนาะ
เก็บไว้เออ
เอา
พอมาปล่อยมือสุดท้ายมันก็นั่นเนาะค่ะ
เพิ่นมาปฏิมามาที่สิบมาท่านมันที่สิบมันที่สิบขันมาขันมาสิบขันมานี่ขันเพิ่นบอกคนอยู่แม่ขันนี้มาโทรมาก่อนเด้อว่าวันที่สิบผมจะไปอุไปจะไปสังโกโปนะ
บ่มีใครอยากซื้อบัดนี้
นั่น
มันถึงวันกินมันที่สิบอะนะ
นั่นนั่นซะแล้วก็สิบ่ได้มาอีกเป็นวันที่สิบเอ็ด
บ่เพื่อนน่ะแหม่ยัง
สิบเอ็ดสิบเอ็ด
บ่โยมแม่น่ะแหม่
ค่ะ
อย่าเพิ่นมาถือจังหวะเพิ่นไปลงอุโบสถ
ลูกโกโปมัน
เขา
แมน
กิน
ก็บอกฝากบอกเจ๊แดงไปผ่านทางโทรศัพท์เขาเลยแล้ว
ไปมามา
ฝากบอก
แมนค่ะ
อย่า
มาก่อน
รถเนาะ
มาเด้อวันที่สิบวันพระ
เออ
อืมวันที่สิบเอ็ด
หามเขาวัด
มา
เออ
วันที่สิบเอ็ด
เจ๊แดงเจ้า เออ
ฝากบอกจากเดือนสกาวเนาะค่ะฝากเจแดงเนาะ
เออ
บ่เพิ่นเดีย
หามาเด้อวันที่
ค่ะหามมาวันที่สิบวันพระงด
เพิ่นเดียผม ผมผม
ทำภารกิจ
ผมบอกคนอยู่ว่าคันนี้แม่ก็โทรมาก่อนมาสิแม่ซั่นดอก
ค่ะ เอาแคปหน้าจอไว้
คันมาหานบ่พอกันน่ะนะ
เอา
ไล่มาก่อนน่ะนะ
องนี่แม่ปู
โอ้เจ็ดสองนี่ข่อยจะบอกก็เลยข่อยตัดถิ่มเลย
อ้าวเรียง เอาตัดทิมได้บ่เรียน
อืมให้ยีเก่งก็เลยใส่จะสั่ง
เก่งไม่ใส่กับซาง
แต่
ข่อยเก่ง
กันบ่
เบิ่ง
ไม่ยังสี่
ตัว
หน้าเบ้าเบ้าเถามักเจ็ดสองเมื่อเดือนสกาวตัดยางคักเลยเนาะค่ะ
ตัวเลยที่ไม่ยังไม่ยังสามตัวมาประกอบมัน
เดือนสกาตัดเลยมาเก็บ
พี่น้องเนาะ
บอ
สอง
เออเจ็ดสองเนาะ
บอบอบอเคยตัดเหล็กไอเทียดิแต่ว่าตามสูตรจริงๆแล้วมันบอบอมา
กูนี่อันตรายไอ้กูนี่ มาแน่นอนพี่ไก่มาสามหก
เอา
แต่ว่าจะคนดังบ่
สวัสดี สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องครับผม
ครับผม
ค่ะสวัส
คลิปนี้ขวัญฟ้าก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเนาะครับ อย่าเจ็บ อย่าจนร่ำร่ำรวยๆเนาะครับเนาะ